นายพงศ์พรหม ยามรัตน์แกนนำและผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าอ่าน report เรื่องการรักษาโรคมะเร็งเรามาพบมุมดีของโควิดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดภายในปี 2030 การรักษามะเร็งหลายตัวจะกลายเป็นเรื่องง่ายเหตุเพราะตัวเร่งเทคโนโลยีนั่นก็คือโควิดนั่นแหละ 30 ปีก่อนมีเทคโนโลยีหนึ่งชื่อ mRNA ทางการแพทย์หวังว่าจะเอามาสู้กับมะเร็งและ HIV ในอนาคต การทดสอบก็เป็นมาตามขั้นตอนปกติ แต่พอเจอสถานการณ์โควิดทั่วโลกการวิจัย mRNA ในโรคต่างๆก็เลยพุ่งตามได้ทั้งงบได้ทั้งต่อยอดความรู้กันทำให้โลกกำลังจะได้วัคซีน mRNA ที่เอาไว้สู้กับมะเร็งหลายชนิดจากการทดสอบวัคซีน mRNA เพื่อสู้กับโควิด ตอนนี้มีความหวังขนาดที่ว่าในมะเร็ง stage 1-3 บางชนิดหลังวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งแน่ๆก็แค่เดินไปฉีดวัคซีนชิวๆแล้วอีก 3-6 เดือนเดินกลับมาซ้ำๆผลการคาดการณ์นี้ทำให้เกิดการวิเคราะห์ต่อว่าภายในปี 2050 โลกจะมีคนอายุเกิน 100 ปีระดับหลายล้านคนบล.หากใครยังไม่ทราบด้วยแค่เทคโนโลยีการแพทย์ปัจจุบันตอนนี้ทั้งโลกมีคนอายุ 100 ปีแล้วถึง 500,000 คน